ตายแล้วแม่บ้านเหรอทำไมแกถึงได้ตาต่ำไปคว้าแม่บ้านมาเป็นแฟนแบบนี้ล่ะ
นี่คุณหัดมีมารยาทบ้างนะคะ เราสองคนเพิ่งเจอกันวันแรก
แกกล้าว่าฉันอย่างนี้ได้ยังไงฉันน่ะเป็นผู้จัดการของที่นี่เลยนะ
เป็นแค่ผู้จัดการจะใหญ่คับฟ้าแค่ไหนเชียว
ได้ฉันจะทำให้แกได้รู้ <laughs> สะใจฉันจริงๆ
อุ๊ย
คุณเดี๋ยวฉันช่วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
เออคุณเป็นพนักงานของที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ แต่นี่ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะครับ
อ๋อเหรอคะ พอดีฉันเพิ่งมาได้งานที่เนี่ยค่ะ
นี่อย่าบอกนะครับ ว่าคุณเป็นญาติของป้าออนน่ะ เห็นป้าออนบอกว่าจะมีญาติมาทำงานเป็นแม่บ้านเหมือนกัน ผมชื่อฟลุ๊กนะครับ
ฉันชื่อนุชนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีเช่นกันครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับ คุณเพิ่งได้งานแต่ว่าผมก็จะไปซะแล้ว ฮัลโหล
เฮ้ยฟุกฉันเห็นออนบอกว่าแกลาออกจากงานแล้วเหรอวะ
เออ ฉันลาออกแล้วอะก็ผู้จัดการคนใหม่ ไม่ค่อยชอบหน้าฉันเท่าไหร่ ต่อให้ฉันทำดียังไง เขาก็หาเรื่องมาเล่นงานฉันอยู่ดี ฉันก็เลยต้องลาออกนี่แหละ
โอเคสู้ๆนะเพื่อนฉันเป็นกำลังใจให้นะเว้ย
ขอบใจมากนะ ไว้เดี๋ยวฉันเข้าไปหา
เออเออไว้เจอกัน
แค่นี้ก่อนนะ ฉันเก็บของอยู่
ว่ากันเพื่อน
ของเยอะซะด้วยเหรอ แล้วนี่คุณได้เจอกับป้าออนหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมพาคุณเข้าไปในบริษัทเองครับ ไปครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่พวกแก แกยังขนของออกจากที่นี่ยังไม่หมดอีกเหรอ วันนี้แกอยู่ที่นี่เป็นวันสุดท้าย อะไรที่มันเป็นของแก แกเก็บออกไปให้หมดเลยนะ เพราะฉันจะรีบเคลียร์ห้องให้กับผู้จัดการคนใหม่
ครับ
อะ แล้วนี่อย่าบอกนะว่าแกเอาแฟนบ้านนอกของแกมาช่วยขนของด้วยอะ <laughs> คนเราก็แบบนี้แหละเนาะพอตกอับก็ไม่มีใครเอาก็เลยจะต้องมาคบกับคนแบบเนี้ย <laughs> แล้วดู แต่งเนื้อแต่งตัวก็สิ มันนอก
ถึงฉันจะบ้านนอกเนี่ย แต่ก็ไม่ได้หนักหัวคุณนี่คะ
คือ นุชเขาเป็นญาติกับป้าออนนะครับ เขาจะมาเป็นแม่บ้านที่นี่
ตายแล้วแม่บ้านเหรอทำไมแกถึงได้ตาต่ำไปคว้าแม่บ้านมาเป็นแฟนแบบนี้ล่ะ <laughs>
ผมว่าคุณหยุดพูดได้แล้วนะครับ ขืนคุณยังพูดต่อไป เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเสียหายได้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> ฉันว่าไม่น่าจะมีอะไรเสียหายหรอกมั้งนอกจาก เสียตัว
นี่คุณหัดมีมารยาทบ้างนะคะ เราสองคนเพิ่งเจอกันวันแรก ถึงฉันจะบ้านนอกเนี่ย ฉันก็ไม่เคยทำกิริยาต่ำๆแบบคุณ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ฉันไม่รู้หรอกค่ะ แล้วฉันก็ไม่อยากรู้ด้วยว่าคุณเป็นใคร
นี่แกกล้าว่าฉันอย่างนี้ได้ยังไงฉันน่ะเป็นผู้จัดการของที่นี่เลยนะ ได้เดี๋ยวฉันจะสั่งสอนแกเอง
หยุดนะคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยเนี่ยฮะที่บอกนะว่าแกจะมาปกป้องพวกมันสองคนน่ะ เนี่ยฉันจะบอกอะไรให้นะไอ้ฟุกอะมันทำงานวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแกจะไปปกป้องมันทำไมแกต้องปกป้องฉันสิต้องอยู่ข้างฉันฉันเป็นผู้จัดการใหญ่ของที่นี่
ผมว่าเราพอเถอะครับ
เป็นแค่ผู้จัดการจะใหญ่คับฟ้าแค่ไหนเชียว
ได้ฉันจะทำให้แกได้รู้ <laughs> สะใจฉันจริงๆ
คุณนุช คุณนุชเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เจ็บตรงไหนไหมคะเนี่ย
นี่ยายมิ้นนี่แกยังไม่รู้อีกเหรอว่าแกควรเข้าข้างใคร
คุณทำมากเกินไปแล้วนะคะ
ทำมากเกินไปอย่างนั้นเหรอฉันสามารถทำได้มากกว่านี้อีก มานี่
นี่เธอ
ถ้าแกยังอยากทำงานที่นี่อยู่ ก็กราบเท้าฉันสิ
กราบเท้าเลยเหรอคะ ผู้จัดการนี่เนี่ยมันร้ายสมคำล่ำลือจริงๆเลยนะคะ
<laughs> แค่นี้เขาเรียกว่าร้ายเหรอฉันสามารถร้ายได้มากกว่านี้อีก
พอได้แล้วค่ะคุณทิพย์ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้มาสมัครงานเหมือนที่คุณทิพย์คิดนะคะ
ถ้าไม่มาสมัครงานแล้วมาทำอะไร
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นลูกสาวของคุณกฤษณะค่ะ ซึ่งเป็นประธานของบริษัทนี้ และเขาก็กำลังจะเข้ามาบริหารงานที่นี่ด้วยค่ะ
ลูกสาวท่านประธานเหรอ
คุณนุชเรียกดิฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
อย่าเพิ่งบอกใครนะคะ ว่าฉันจะเข้าไปเริ่มงานวันไหน เพราะฉันยังไม่แน่ใจว่าฉันจะพร้อมเมื่อไหร่อะค่ะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะจัดเตรียมโต๊ะทำงานมาให้พร้อมเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณนุชสะดวกเมื่อไหร่ก็เข้ามาได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะคุณมิ้น
ยินดีค่ะ ว่าที่ท่านประธานคนต่อไป เดี๋ยวมิ้นเนี่ยจะดูแลคุณนุชให้เต็มที่เลยค่ะ เออ แล้วทำไมวันนี้คุณนุชถึงแต่งตัวแบบนี้เหรอคะ
ฉันก็แค่อยากลองใจพนักงานที่นี่ ว่าจะนิสัยดีแบบที่คุณพ่อฉันบอกหรือเปล่า
คุณนุชคะ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ คือดิฉันนะคะจะไปแคสงานแสดงบทหนังร้ายนะคะคุณนุช ดิฉันก็เลยแบบทำกิริยาแบบนั้นใส่คุณนุชไป คือดิฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะคุณนุช ดิฉันต้องกราบประทานโทษจริงๆค่ะ
พอเถอะค่ะคุณทิพย์ ดิฉันเตือนคุณแล้วนะคะ
เก็บคำขอโทษของคุณไว้ด้วยค่ะ ตอนนี้ฉันตัดสินใจได้แล้ว ว่าจะให้ใครเป็นผู้จัดการแทนคุณ
ผู้จัดการแทนฉัน ก็หมายความว่า
ใช่ค่ะ นับตั้งแต่ตอนนี้ไป คุณพ้นสภาพการเป็นพนักงานของบริษัทนี้ และฉันจะแต่งตั้งให้คุณฟุกเป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่
จริงเหรอครับคุณนุช
จริงค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
คุณนุชคะกระเป๋าค่ะ คือ ดิฉันต้องขอโทษนะคะ ขอโอกาสได้ไหมคะคุณนุช
ไม่ค่ะ คุณช่วยเก็บของ แล้วก็ออกไปจากบริษัทของฉันเดี๋ยวนี้นะคะ
เออคุณนุชเออฟุกฟุกมินเออ คุณนุชคะผู้จัดการที่นี่ต้องเป็นฉันคนเดียวนะคะ ฉันจะ ไปตายแล้ว ฉันโดนไล่ออกอะเนี่ย ฉันไม่เอาฉันไม่เอา
รถเวสป้าหนึ่งคันแล้วก็เงินสดสามแสนบาทค่ะยินดีด้วยค่ะ
ดีใจอะไรกันเหรอ
ขอบคุณคุณทิพย์มากนะคะ ที่ซื้อเครื่องดื่มฝาแดงมาให้ ไม่งั้นนุชคงไม่ได้ของรางวัลพวกนี้หรอกค่ะ
ฮะ นี่เธอเอาฝาจากเครื่องดื่มที่ฉันซื้อให้เธอไปส่งแล้วได้รางวัลอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น รางวัลเนี้ยมันก็ต้องเป็นของฉันสิแล้วทำไมเธอถึงไม่บอกฉันหรือว่าเธอจะเอาไว้คนเดียว
คุณทิพย์ครับ เอกสารที่คุณทิพย์ขอได้แล้วครับ
อ่ะอันนี้เอาไปให้ยามกับแม่บ้านนะ
คุณทิพย์นี่ใจดีจังเลยนะครับ ซื้อน้ำให้กับพนักงานตลอดเลย
ฉันก็ไม่ได้อยากจะซื้อให้หรอกนะที่ฉันซื้อให้ฉันก็หวังว่าพวกมันจะทำงานให้ฉันได้มากขึ้นก็เท่านั้นเอง
ครับ
ดูสิ่งที่ฉันทำเอาไว้นะฟุก วันหนึ่งถ้าเธอได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าแบบฉันบ้าง เธอจะได้รู้ว่าต้องบริหารคนแบบไหน
ครับคุณทิพย์
ลงทุนแค่ยี่สิบสามสิบบาท แต่ได้งานเยอะขึ้น เราที่เป็นหัวหน้าก็จะได้ผลงาน แกว่าคุ้มไหมล่ะ
คุ้มครับ
ไปเถอะพักเที่ยงแล้ว แล้วก็ตอนบ่ายอย่าลืมไปเอาเอกสารที่ฝ่ายบุคคลมาให้ฉันด้วยนะ
ได้ครับคุณทิพย์ อยู่นี่กันนี่เองเออคุณทิพย์ฝากมาให้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับอ่าแบ่งกันเอานะครับผมไปก่อนนะครับ
โอ้คุณทิพย์นี่เขาใจดีจริงๆนะนุชนะ
ใช่ค่ะลุง นี่ขนาดมาเป็นผู้จัดการไม่นานยังใจดีกับเราขนาดเนี้ย พวกเรานี่โชคดีจริงๆเลยนะคะ ลุงคะ เครื่องดื่มเนี้ยมันมีแคมเปญส่งฝาชิงโชค ลุงจะชิงโชคไหมคะ เดี๋ยวหนูส่งให้
ลุงไม่เอาหรอกนุชนุชเอาไปส่งเลยลุงไม่มีดวงทางนี้หรอก
ขอบคุณนะคะลุง เดี๋ยวถ้าหนูได้รางวัลเนี่ย หนูจะแบ่งลุงด้วย
ขอให้สมพรปากนะนุช
สาธุ
และนี่ก็คือผู้โชคดีคนที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จากรางวัลฟ้าแดงแจกจริงค่ะ เราจะให้เป็นรถเวสป้าหนึ่งคัน แล้วก็เงินสด สามแสนบาทค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะ ใครก็เป็นผู้โชคดีได้ และคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปค่ะ
ดีใจด้วยนะนุช
ดีใจด้วยดีใจด้วย
เย้ อย่าลืมส่งเข้ามาเยอะๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณนุช
ขอบคุณนะคะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ ค่ะขอไว้เอ็ดคืนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีใจด้วยนะนุช
ลุงดีใจเลยนุชหนูโชคดีมากเลย
ขอบคุณค่ะลุง หนูส่งไม่กี่ฝาเอง ไม่คิดว่าจะได้ นุชแบ่งให้ลุงแสนหนึ่งนะคะ
จริงเหรอนุช
ทำไมเธอต้องแบ่งให้ลุงศักดิ์ด้วยอะ
ก็ลุงศักดิ์เขาเอาฝามาให้ฉัน ฉันบอกเขาว่าถ้าถูกรางวัลน่ะ จะแบ่งให้เขาด้วย
โอ้โหลุงศักดิ์ได้ตั้งแสนหนึ่ง แต่ฉันก็เป็นคนเอาขวดมาให้เธอนะเธอเลี้ยงข้าวฉันสักมื้อไหม
ได้สิ ไม่มีปัญหา
ฉันล้อเล่นนะ <laughs> เธอเก็บเงินไว้เถอะนุช
ดีใจอะไรกันเหรอ
คุณทิพย์ก็ก็นุชได้สิครับเขาได้รางวัลใหญ่จากฝาแดงเนี่ยครับเงินสดสามแสนแล้วยังได้รถคันหนึ่งด้วยโชคดีจริงๆเลยครับ
จริงเหรอนุชฉันดีใจด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณคุณทิพย์มากนะคะ ที่ซื้อเครื่องดื่มฝาแดงมาให้ ไม่งั้นนุชคงไม่ได้ของรางวัลพวกนี้หรอกค่ะ
ฮะ นี่เธอเอาฝาจากเครื่องดื่มที่ฉันซื้อให้เธอ ไปส่งแล้วได้รางวัลอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น รางวัลเนี้ยมันก็ต้องเป็นของฉันสิแล้วทำไมเธอถึงไม่บอกฉันหรือว่าเธอจะเอาไว้คนเดียว
นี่คุณทิพย์พูดเล่นหรือเปล่าครับเนี่ย
ฉันไม่ได้พูดเล่นฉันพูดเรื่องจริง ฉันเป็นคนเสียเงินซื้อเครื่องดื่มเพื่อให้เธอเอาฝาแดงนั้นไปส่งได้รางวัลไงเพราะฉะนั้นรางวัลนั้นมันต้องเป็นของฉันเอามานี่
เออคุณทิพย์คะแต่หนูเป็นคนส่งนะคะ
แล้วไงถ้าฉันไม่ซื้อให้แล้วเธอจะเอาฝาที่ไหนไปส่ง เอาแบบนี้นะถือว่าฉันยังมีน้ำใจเดี๋ยวฉันจะแบ่งให้พวกแกคนละห้าพันโอเคไหม
เงินนี่ผมขอไม่เอานะครับ สิ่งที่คุณทิพย์ทำมันไม่ถูกต้องนะครับ เรื่องนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ
ใช่ครับให้แล้วต้องให้เลยสิครับ
นี่พวกแกเห็นแก่เงินจนลืมความถูกต้องแล้วเหรอฉันควักเงินซื้อของให้พวกแกกินบุญคุณน่ะพวกแกสะกดเป็นบ้างไหม เรื่องง่ายๆแค่เนี้ยไม่น่าจะต้องให้บอกนะ
คืนเงินฉันมาเถอะค่ะคุณทิพย์
ไม่คืนนอกจากฉันจะไม่คืนแล้ว พวกแกจะต้องตกงานกันด้วย
แต่เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับคุณทิพย์
ถ้าไม่เกี่ยวก็ไปทำงานนี่มันหมดเวลาพักเที่ยงแล้ว
ได้ครับคุณทิพย์
ถ้าแกอยากได้เงินน่ะแกก็ไปฟ้องเอานะฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะถูกหรือใครจะผิด
ฉันไม่ฟ้องคุณหรอกค่ะคุณทิพย์
ก็ดีแล้วแหละถึงฟ้องไปแกก็แพ้อยู่ดีความจริงมันก็คือความจริงเงินเนี่ยมันเป็นของฉันตกลงตามนี้ก็แล้วกันนะ
เป็นถึงผู้จัดการทำไมทำกับพนักงานแบบนี้ได้นะ ถ่ายไว้เยอะๆเลยค่ะ
ฮัลโหลแก เอ้ยกระเป๋าใบเมื่อวานที่แกส่งมาให้ฉันน่ะราคาเท่าไหร่หรอ แสนสองอุ้ยสวยมากเดี๋ยวพอแกเลิกงานอ่ะแกพาฉันไปซื้อหน่อยนะ เอ้ยโอเคเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวแกเลยเจอกันเพื่อนเลิฟ อ้าว ท่านประธานมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ไหนล่ะรายงานการขายของฉันอะ
นี่ค่ะ
อ่ะ แหกตาดูซะ
อะไรเหรอคะ ยายนุชฟุก เขียนใบลาออกกันทำไมเหรอคะ
เพราะเขาไม่อยากทนกับผู้จัดการนิสัยต่ำๆอย่างเธอไง
อะไรกันคะท่านประธานดิฉันไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
อ่ะไปดูเอง
ฉันเป็นคนเสียเงินซื้อเครื่องดื่มเพื่อให้เธอเอาฝาแดงนั้นไปส่งได้รางวัลไง เพราะฉะนั้นรางวัลนั้นมันต้องเป็นของฉัน เอามานี่ ตายแล้ว คนดูเป็นล้าน คนด่าเต็มเลย จะเอายังไงดีเนี่ย
ดีนะที่เขาไม่ได้บอกว่าเธออยู่บริษัทไหนไม่งั้นอ่ะบริษัทฉันเจ๊งแน่
เออ แต่เงินนั่นน่ะมันสมควรที่จะเป็นของทิพย์นี่คะท่านประธาน
เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าของที่เธอให้คนอื่นไปแล้วอ่ะมันก็ควรจะเป็นของผู้รับ ทุกคนเข้ามาได้แล้ว
ครับ
เงินกับของรางวัลที่เธอเอาไปอ่ะเอามาคืนเขาด้วยล่ะ
เออ ได้ค่ะท่านประธาน
ฉันต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในบริษัท
ท่านประธานจะขอโทษทำไมครับ มันไม่ใช่ความผิดของท่านประธานเลย ผมว่ามันเป็นนิสัยส่วนตัวมากกว่า
ทิพย์เขาเป็นลูกน้องฉันถ้าเขาทำผิดอ่ะฉันก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วย
ขอบคุณท่านประธานมากนะคะ
ฉันเคลียร์ให้หมดแล้วหวังว่าจะไม่มีใครลาออกแล้วนะ
ค่ะ
ครับ ผมก็ไม่ลาออกหรอกครับ
ทิพย์ฉันคงให้เธอทำงานที่นี่ต่อไปไม่ได้ ไม่งั้นภาพลักษณ์บริษัทจะเสียหาย
ท่านประธานคะดิฉันขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ หนู ให้โอกาสฉันเถอะนะ ฉันไหว้ละนะช่วยพูดกับท่านประธานให้หน่อย
ท่านประธานคะ
ไม่ต้อง จัดการเก็บข้าวของของเธอให้เรียบร้อยแล้วออกไปจากบริษัทฉันซะ
ท่านประธานคะดิฉันขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะคะแล้วนะคะท่านประธานโอ้ยเราเอฟกระเป๋าไปเป็นแสนเลยค่ะท่านประธานคะหนู ฟุกฟุกช่วยฉันหน่อยนะฟุกนะหนูฉันไหว้ละท่านประธานคะอย่า